เมื่อช่างได้ปักลวดลายสวยงามตลอดทั่วทั้งผืนแล้ว ช่างก็ต้องมาสำรวจว่าผืนผ้าสบายเจ้าสาวนี้มีรอยเปื้อนจากเหงื่อขณะที่ปักลวดลายหรือไม่ หรือมีรอยสกปรกติดตรงไหนบ้าง จึงเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าแบบเบามือ นำไปผึ่งให้แห้ง แล้วจึงถึงขั้นตอนถนอมอายุการใช้งานของผ้าสบายด้วยวิธีการลงแป้งเปียกด้านหลังสบาย เป็นเคล็ดลับของคนโบราณที่ช่วยให้เนื้อผ้าทรงตัวตามรูปทรงผืนผ้าเดิม ไม่หดหรือย่น และไม่ยุ่ยเมื่อนำไปใช้งาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน